สวัสดีค่ะทุกคนซาว SaxZawphone นะคะ วันนี้จะมารีวิวคอลลาเจนอีกแล้วเพื่อนๆเราติดกินคอลลาเจนอะช่วงเนี้ยก่อนหน้านี้มันจะมีช่วงแบบกินกินหยุดหยุดแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าต้องการการบำรุงผิวโดยด่วน เพราะว่าไปทะเลมาแล้วก็ผิวแบบ two-tone ไม่ไหว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกลับมากินคอลลาเจนดีกว่า ช่วงนี้ก็เลยแบบหาคอลลาเจนนู่นนั่นนี่กินนะคะ จนมาประจวบเหมาะกับช่วงเวลานี้พอดีก็คือ Vida Collagen นะคะ เขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกคนนี่ ก่อนหน้านี้เขาเคยรีวิวแบรนด์นี้ไปแล้วถ้าเกิดใครจำได้ Vida Collagen แล้วก็ Gluta Max นะคะ คือเป็นแบรนด์เดียวกันกับที่จะมารีวิวในวันนี้นั่นแหละ Vida Collagen Pure แล้วก็ Vida Collagen Gold นะซองสีชมพูแดงๆใช่ไหมแล้วก็ซองสีทองแบบนี้นะคะ จะมีรูปคุณเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตรงนี้สวยมาก ซึ่งตัวใหม่ที่เขาออกมา สองตัวนี้คือมันเป็นแบบผงนะคะ ทุกคนมันแบบตรงกับช่วงที่ซอแบบฮิตกินคอลลาเจนแบบผงพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าการกินคอลลาเจนหรือกินวิตซีอะไรก็ตามที่เป็นแบบแบบผงที่ชงกินกับน้ำอ่ะมันจะเห็นผลเร็วกว่าแบบเม็ดนะคะ อันนี้ก็คือความรู้ใหม่ที่ซอเพิ่งรู้มาเหมือนกันก็เลยเหมือนช่วงนี้ฮิตกินคอลลาเจนแบบผงมาตลอดนะเหมือนแบบผงเขามีโมเลกุลเล็กกว่า แล้วก็ร่างกายเราสามารถดูดซึมได้เลยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เห็นผลเร็วกว่าแบบเม็ดนะคะ Vida Collagen Pure เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ช่วยเรื่องผิวล้วนๆเลยนะคะทุกคนช่วยทำให้ผิวนุ่มเด้งชุ่มชื้นจากภายใน ผิวไม่แห้ง ผิวไม่หยาบผิวแบบกระจ่างใสผิวละเอียดอะไรเงี้ยแล้วช่วยชะลอความเสื่อมความแก่ของผิวของเราไม่ทำให้ผิวเราเหี่ยวเร็วอะทุกคนตัวนี้เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะแล้วก็โมเลกุลของเขาเนี่ยจะเล็กทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมได้ง่ายนะคะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวทำให้ผิวเนี่ยมันไม่เหี่ยวไม่ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรเคยแบบจับผิวคุณยายไหมเวลาที่เราดึงแบบผิวคุณยายขึ้นมาแล้วทีนี้ผิวคุณยายเขาจะแบบเนื้อเขาจะแบบว่าคืนรูปช้าทุกคนแต่อะผิวเราเนี่ยยังแบบมีคอลลาเจนอยู่ก็คือดึงปุ๊บมันจะคืนตัวเลยตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องชะลอความเหี่ยวความแก่ของผิว แล้วก็ทำให้ผิวมันนุ่มเด้งชุ่มชื้นจากภายใน ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแบบแบบซอเงี้ยที่ซอไปเที่ยวทะเลแล้วคือผิวซอมัน two-tone แบบจัดๆแบบผิวไหม้อะไรเงี้ยเน้นกินตัวนี้นะคะ คือช่วยเรื่องผิวโดยตรงเลย ตั้งแต่ซอกินตัวเนี้ยซอรู้สึกว่าไอ้รอยคล้ำที่เป็น two-tone คือพี่สะใภ้อะถามไปทะเลมาเหมือนกันใช่ปะแล้วพี่สะใภ้ก็เลยถามว่าแบบเออรอย two-tone ผิวที่ซอแบบมันไหม้อะไรเงี้ยมันหายยังมันจางหรือยังซอก็เลยบอกว่าเออของซอมันจางแล้วนะนางบอกว่าของนางยังไม่จางเลยนางอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้บำรุงอะไรเลยแต่ซอแบบว่าเออซอกินคอลลาเจนอะไรเงี้ยคือของซอมันจางไปแทบจะแบบ ไม่ไม่เหลือแล้วทุกคนคือตอนนี้น่าจะมองไม่ออกแล้วคือเป็นกลับมาเป็นผิวสภาพเดิมแล้วอะไรเงี้ยแต่พี่สะใภ้ว่าของนางคือยังแบบเห็นชัดเป็นรอยแบบ two-tone ชัดๆอยู่เลยก็แสดงว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่านะคะ วิธีการทานตัวนี้นะคะก็คือหนึ่งช้อนนะคะ หรือว่าถ้าใครต้องการกู้ผิวแบบด่วนๆเร่งด่วนผิวแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยต้องการบำรุงด่วนๆก็จัดไปเลยสองช้อนนะคะ ผสมกับได้ทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะทุกคนทั้งร้อนแล้วก็เย็นเลยถ้าใครชงกินเปล่าๆกับน้ำได้ก็ชงกินไปแต่ว่าสำหรับซอส่วนตัวส่วนคนแบบแซ่บติดรสชาติชอบกินแบบ อยากบำรุงนะแต่ก็ขออร่อยถ้าวิธีที่โซกินคือโซจะกินคู่กับน้ำเปล่าที่มีกลิ่นซีวีดหรือพวกนมเปรี้ยวหรืออะไรแบบนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากซื้อพวกน้ำซีวีดอะไรเงี้ยคือทำน้ำผึ้งมะนาวอะไรเงี้ยแล้วก็เติมคอลลาเจนพวกนี้ไปได้เลยนะกินข้าวอยู่แล้วรู้สึกว่าขี้เกียจแบบเออไปกินคอลลาเจนแยกอีกทีนึงโซก็ตักอันเนี้ยแล้วก็โรยกับข้าวที่โซกินกินส้มตำกินอะไรเงี้ยก็ตักตัวนี้คือผสมลงไปแล้วก็คลุกๆได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะแล้วเขาก็จะไม่ได้ทำให้รสชาติอาหารของเราหรือน้ำเครื่องดื่มของเราอะไรเงี้ยมันรสชาติเปลี่ยนคือกินแบบเป็นปกติได้เลยนะนะคะอันนี้ตัวนี้เป็นตัว Vida Collagen Gold เป็นคอลลาเจนพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะคะมีคอลลาเจนสามชนิดที่เขาเขียนไว้ตามนี้เลย three types collagen บวกไบโอตินจะมีทั้งคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์แล้วก็คอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะแล้วก็บวกวิตามินซีแล้วก็ไบโอตินเข้าไปด้วยความที่เขามีโมเลกุลเล็กมากๆอะทุกคนร่างกายเราเลยมันแบบสามารถดูดซึมได้ลึกถึงระดับเซลล์อะทุกคนหลักๆคือเน้นเรื่องสุขภาพนะคะพอมันดูดซึมได้แบบค่อนข้างที่จะแบบลึกค่อนข้างที่จะแบบดีกว่าชาวบ้านเขาอ่ะมันก็จะไปบำรุงตั้งแต่กระดูกพวกข้อต่อบำรุงรากผมบำรุงเล็บบำรุงผิวอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยใครที่ชอบกินคอลลาเจนผสมกันหลายๆตัวแบบตัวนั้นช่วยเรื่องนี้ตัวนี้ช่วยเรื่องแล้วเราก็เอามาผสมเพราะว่ากินตัวนี้คือตัวเดียวจบนะคะใครที่อยากซื้อคอลลาเจนสักตัวหนึ่งฝากญาติผู้ใหญ่ให้คุณพ่อคุณแม่กินเนี่ยซอนแนะนำเป็นตัวนี้นะคะก็คือตัวคอลลาเจนโกนะมีมาให้สองขนาดนะคะทุกคนจะมีซองใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นซองเล็กอย่างนี้นะซองเล็กแบบนี้ก็จะมีสามซองอยู่ข้างในนะคะดูซองเอาให้ดูนี่อันนี้คือกินไปแล้วคอลลาเจน pure ซองใหญ่อย่างนี้ราคา
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ส่วนคอลลาเจนโกซองใหญ่
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยกรัมนะทุกคนทานได้หนึ่งเดือนคือซองแบบซองแบบจุกแบบใหญ่นะคะที่เป็นซองเล็กๆแบบนี้สี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนตกซองแล้วแบบสิบห้าบาทถูกมากงงหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Watsons Boots Big C Lotus เจ ซี Express คือร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะแบบเอาสรุปแบบง่ายๆนะทุกคนภาษาชาวบ้านเลยก็คือคอลลาเจน pure เนี่ยช่วยเรื่องผิวนะคะเน้นเรื่องผิวหลักๆคือผิวส่วนคอลลาเจน gold ตัวนี้จะช่วยเรื่องไปถึงสุขภาพก็คือผิวผมเล็บนี่ยังไงก็ลองดูนะคะ Vida Collagen เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา vlog จะมารีวิวอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่นะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ